ครับผมเดินทางมาถึงแล้วลานกางเต็นท์ม่อนสน คนเยอะมากครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปติดต่อที่เจ้าหน้าที่ แสดงหลักฐานว่าได้จองออนไลน์มาแล้วครับ โอ้โห ดูเต็นท์ครับ คนเยอะมากเลย เอาไงดีแล้วทีนี้ ไม่มีที่ให้ลงแล้วครับ สอบถามหน่อยครับ ได้จองออนไลน์ไว้แต่ไปดูสถานที่แล้ว ไม่มีที่ลงเลยอ่ะ
สักครู่นะคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ชายค่ะเดี๋ยวเขาเคลียร์พื้นที่
อืมครับนี่มีรถขึ้นลงหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ
ไม่มีค่ะ ตรงนี้จริงๆ ตรงนี้ก็กางได้นะคะ ตรงข้างๆรั้วข้างนอกค่ะ
เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว แต่ที่นี่อากาศหนาวมากแต่ไม่เป็นไร
ตอนนี้เวลา สองทุ่มยี่สิบสี่นาที อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส กินชาบู ฟังเพลงเบาๆ สบายๆ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปดูดอกซากุระญี่ปุ่น ว่าจะสวยแค่ไหน แต่รอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าผมจะมาช้าไปประมาณสัปดาห์หนึ่ง ก็อาจจะมีใบแซมบ้างนิดหน่อย แต่ไม่รู้จะสวยแค่ไหนก็ต้องไปรอดูพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับเช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่ แปดจุดแปด องศาเซลเซียส ที่จุดชมวิวม่อนสนดอยอ่างขางครับ หกโมงห้าสิบหกนาทีพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวทะเลหมอก จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวที่มาแห่งนี้เนี่ยก็จะมาถ่ายรูปกันเก็บภาพเป็นที่ระลึกกัน วันนี้มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะครับ เนื่องจากเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วย เช้านี้บรรยากาศดีครับ เห็นหมอกจางๆ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จุดนี้จะเป็นจุดที่ค่อนข้างวิวดีที่สุดเลย ก็จะเป็นเต็นท์ของทางอุทยานครับ เขาก็จะมากางให้ไว้เป็นที่เรียบร้อยเลย ใครที่จองมาแล้วเนี่ยก็จะได้วิวดีที่สุด ส่วนถัดขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นเต็นท์ของนักท่องเที่ยวที่เตรียมมากันเอง ทางอุทยานก็จะแบ่งโซนกันอย่างชัดเจนเนาะ อย่างโซนนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับนักท่องเที่ยวที่จองออนไลน์มาเท่านั้น สำหรับใครที่ walk in ก็จะอยู่ด้านใน ตรงนี้ก็จะเป็นกระโจมที่พักแบบกระโจม ที่อยู่หนึ่ง สอง สามหลังครับ เป็นกระโจมของทางอุทยานเหมือนกัน เป็นทางเลือกใหม่ในการเที่ยวชมมาพักผ่อนของดอยอ่างขางที่นี่ครับ ก็อยู่ในจุดที่เป็นจุดที่วิวดีอีกจุดหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็มีการกั้นเขต ให้เป็นส่วนตัวอย่างชัดเจนเลยครับ จุดชมวิวจุดนี้ก็สวยครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเหมือนกัน จุดที่ชื่อว่ากองร้อยทหารม้าที่สาม ไปเราไปดูบรรยากาศข้างในกัน ด้านในก็จะเป็นฐานปฏิบัติการมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วย สนามหญ้าเขียวสวยมากเลยครับ ตรงนี้เป็นฐานปฏิบัติการ แล้วก็ตรงนู้นคือจุดชมวิวม่อนสน จุดถ่ายรูปที่สวยอีกจุดหนึ่งเลยครับ จะอยู่ใกล้ๆกัน มาถึงแล้วก็เลือกมาถ่ายทั้งสองจุดได้เลยนี่อาหารมื้อเช้าก่อนที่จะตะลุยเที่ยวกันต่อ เติมพลังกันก่อนครับ เป้าหมายของเราต่อไปคือสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ตอนนี้ผมก็อยู่ในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางแล้ว ก็จากจุดที่ตรวจบัตรเช็คบัตร ผมขับรถมาเรื่อยๆ สักหนึ่งรอบก่อนเพื่อที่จะดูโดยรวมก่อนนะครับ จุดนี้มีไฮไลท์คือในห้องน้ำเดี๋ยวพาไปดูในห้องน้ำกัน ก่อนอื่นเนี้ยก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อน เพราะว่าห้องน้ำนี่ค่อนข้างสะอาดมาก เข้ามาปุ๊บเจอไฮไลท์เลย เป็นโขดหินก้อนหินตามธรรมชาติเลย เขาไม่ได้
ที่พื้นก็ยังมี
ไม่ได้เอาออกไปเลย ธรรมชาติมากๆ แม้แต่ที่พื้น ก็ยังมีเลยครับ อ่า ห้องน้ำสะอาดสะอ้านมากเลย ใช่ไหม
ใช่สะอาดมาก
รถไถ ขี่ได้ไหมเนี่ย บรรยากาศภายในสวนซากุระ คนเยอะมาก แล้วก็ดอกบางต้นก็จะมีใบแซมเยอะแล้ว บางต้นก็ยังสวยอยู่ โซนนี้สีชมพูสดมาก แล้วก็ใบแซมไม่ค่อยเยอะด้วย เดี๋ยวเราจะมุดไปอยู่ใต้ต้นไม้
อืม
<laughs>
กลายเป็นพ่อมดซะละ
ส่วนในนี้กว้างมาก เดินกันจนเพลินเลย นี่คือดอกฝิ่นนะครับ จะเห็นผลฝิ่นอยู่ข้างในดอก นี่ครับ มีเมนูกาแฟ ชา แล้วก็มีเบเกอรี่ จะมีผลิตภัณฑ์จากดอยคำ เป็นน้ำผึ้ง เป็นชาเขียว ได้อะไรมาเอ่ย
ชาเย็น
ชิมชาเย็นดอยอ่างขางหน่อย อืม ฟิน ทำจากชาของดอยอ่างขางเลยเนี่ย เราชิลมากเลยเนาะ เดินท่ามกลาง ดอกไม้แล้วก็จิบชาไป อ๋อ กินไม่ได้ ที่นี่เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลดอกไม้อยู่ตลอด ดูแลทั้งวันเลย เราเดินลงมาข้างล่าง เราก็จะมาเจอ สวนดอกซากุระอีกแล้ว มีหลายจุดมากเลยครับ มุมนี้เป็นมุมลึกลับมุมหนึ่งอยู่ด้านในนะครับ จะมีบ้าน โรงเก็บของอยู่ด้านหลัง ออกสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดๆนึง แล้วก็ ดอกซากุระตัวนี้ก็กำลังบานสวยเลย ภายในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนี้ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลย ถ้าจะเที่ยวให้มันครบเนี่ยอาจจะใช้เวลาหนึ่งวันยังไม่พอนะครับ มีคนบอกลายแทงไว้ว่าที่แปลงสิบเนี่ย ดอกซากุระวันนี้เนี่ยค่อนข้างสวย ผมก็เลยวนหาจนเจอแปลงสิบอยู่ทางด้านหลังนี่ครับ สวยจริงๆไม่มีคนด้วย ไม่มีใครมาแย่งถ่ายรูปด้วยครับ เราอยู่ในสถานีเกษตรอ่างขางมาเป็นระยะเวลาพอสมควร ใกล้จะเย็นแล้ว ต้องอำลาแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ ฐานปฏิบัติการนอแล ที่อยู่ใกล้ๆนี้เป็น ชายแดนระหว่างไทยพม่านะครับ ระยะทาง เท่าไหร่เนี่ย สามกิโลหกนาที มาถึงแล้วครับ ฐานปฏิบัติการบ้านนอแล เป็นฐานปฏิบัติการด้านความมั่นคงทางการทหารนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น ลานจอด เฮลิคอปเตอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นป้าย ทุกคนที่มาเยี่ยมเยียนก็จะมาถ่ายกับป้ายนี้ แล้วก็ มีหลักกิโลยักษ์ เดี๋ยวเราไปดูบังเกอร์ทหาร อ๋อ
น่าจะใช่
อ๋อ นู่นไงฝั่งพม่า ตอนนี้เราเป็นเหมือนทหารเลยมุดบังเกอร์ แต่เป็นโซนที่ให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินเที่ยวชมได้นะครับ เดี๋ยวเราไปไปถ่ายรูปกับป้ายสุดเขตแดนประเทศไทย เจอทหารฝั่งไทย เป็นทหารเด็กดื้อ
ไม่ใช่ทหารเด็กดื้อแต่เป็นทหารยิง
นั่งชิวๆดู ชายแดนไทยพม่า สุดเขตประเทศไทยชายแดนไทยพม่า ก็เดินมารอบแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้ว ก่อนกลับเดี๋ยวไปแวะ ดูว่า มีผลิตภัณฑ์ชาวบ้านอะไรที่พอติดไม้ติดมือไปได้บ้างหรือเปล่านะครับ อ๋อ เป็นเสื้อผ้าทอมือ
สภาพถอแบบนี้คะ
อืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับ เป็นเป็นย่ามทอมือยายทอเองกับมือทอคนเดียวด้วย
ถ้าทอเนี่ยเนี่ยทอ้แบบเนี้ย
โอ โอ้ แล้ววันหนึ่งทอได้กี่กี่
อันเดียวเนี่ย
วันละหนึ่งอัน
กาไฟเนี่ยอย่ามาคิดกันนะ
โอ้โห ก็ได้เสื้อมาหนึ่งตัว
ไม่เสื้อเอยแล้วก็เสื้อ
ได้กระเป๋ามาหนึ่งใบแล้วก็ของไออุ่นได้อะไร
แล้วก็ ชุด ชุดใส่ไปเที่ยว
ไหน แกะลองดูสิ โอเค เราเดินทางกลับกันครับ กลับแล้วครับผม ลาก่อนฐานปฏิบัติการนอแล เรามาหาเสบียงกินกัน มีอะไรบ้างเอ่ย มีไก่ทอด กล้วยทอด นี่ทอดสดๆเลย
หัวใหญ่ๆนี่ขายยังไงนะคะ
อันนี้ถูกสองร้อยสองร้อย
ถุงสองร้อยอ่ะ
เออข้างสองถุงได้เบอร์หนึ่ง
กินอีกแล้วครับ ขณะก่อนจะกลับบ้านเนี่ย แวะมาซื้อบัวหิมะก็ยังจะซื้อ ซาลาเปา ซื้อ ปลาท่องโก ซื้อนมอุ่นอีก
นมสดนมวัวสด
นี่ครับนวัตกรรมการเตรียมถ่านให้ นักท่องเที่ยวหมูกระทะลองเป่าให้ดูหน่อยครับ อุปกรณ์ที่เป่าก็ ใช้เป็นไดร์เป่าผมธรรมดา โอ้แต่แรงมากเลย นี่ จะกลับบ้านแล้วครับผมลาก่อนอ่างขาง เดี๋ยวจะมาเที่ยวใหม่อีกครั้งหนึ่ง ระหว่างทางกลับเนี่ยผมก็มาแวะที่จุดชมวิวซุยถัง เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยแห่งหนึ่งเลย ถ้าเรามาตอนเช้าๆเนี่ยเราจะเห็น ร่องเขาตรงเนี้ย มีทะเลหมอก เต็มไปหมดเลย นอกจากจะมาชมวิวทะเลหมอกยามเช้าแล้วเนี่ย ก็สามารถจะ มากางเต็นท์ได้เหมือนกัน สามารถมาติดต่อที่ จุดบริการนักท่องเที่ยวด้านนี้ สำหรับค่าธรรมเนียมในการกางเต็นท์ที่นี่นะครับผม เต็นท์ขนาดสามคนนอนเนี่ยสองร้อยยี่สิบห้าบาทต่อคืน นะครับ แต่ถ้าเอาเต็นท์มาเองเนี่ยเขามีค่าบริการคนละสามสิบบาทเท่านั้น สำหรับด้านล่างจุดชมวิวเนี่ยก็จะมี ร้านค้าร้านอาหารให้บริการอยู่ด้วยนะครับเดินลงไปนิดเดียว นี่มีชุดหมูกระทะด้วยมีห้องน้ำ ร้านอาหาร แล้วก็นั่งทานไปชมวิวไปไว้โอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมานอนที่นี่ เพื่อที่ว่าช่วงเช้าเนี่ยจะได้มาเห็นทะเลหมอก สวยๆ ไหลมาเหมือนยิ่งกับแม่น้ำ ตอนนี้ตะวันก็จะลับขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันตกด้านนู้นแล้ว นะครับ ต่อจากนี้ไปผมก็จะกลับเชียงใหม่ โดยผ่านทางบ้านอรุโนไทย เข้าตัวอำเภอเชียงดาวแล้วก็ วิ่งเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ เอาละครับสำหรับคลิปนี้
ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนฝากติดตามด้วยนะครับทริปหน้าจะไปไหนฝากติดตามด้วยสวัสดีครับ